สิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่เป็นตัวแทนแห่งความสง่างาม ความแข็งแกร่งและความกล้าหาญ และยังทำให้แม่น้ำมีความงดงามยิ่งขึ้น แต่สัตว์เหล่านี้ก็มีนิสัยที่รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ เพื่อปกป้องที่อยู่ของครอบครัวแล้ว พวกมันก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง และพร้อมต่อสู้กับใครก็ตาม ที่กล้าเข้าใกล้อ่างเก็บน้ำอันหวงแหนของพวกมันสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความสวยงามและเป็นนักสู้ที่อันตรายอย่างไม่น่าเชื่อ พบกับชีวิตของหงส์กันค่ะ ปัจจุบันหงส์มีทั้งหมด หก สายพันธุ์ แม้จะมีความคล้ายคลึงกันบ้าง แต่ก็มีขนาดและสีสันที่แตกต่างกัน และยังอาศัยอยู่ในส่วนต่างๆของโลก ในอาณาเขตของยูเรเชียจะมีอยู่สองสายพันธุ์ ได้แก่หงส์วูเปอร์ และหงส์ใบหรือหงส์ขาว ซึ่งได้รับชื่อนี้มาจากลักษณะการสื่อสารของพวกมัน คอที่ยาวและยืดหยุ่น ช่วยให้หาอาหารได้ในระดับความลึกที่นกน้ำส่วนใหญ่ไม่สามารถทำได้อาหารหลักของมันคือพืชน้ำ และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็ก และพวกมันสามารถจับเหยื่อได้จากความลึกสูงสุดถึง เก้าสิบ เซนติเมตร ความอยากอาหารเป็นพิเศษเกิดขึ้นในช่วงผลัดขนใหม่ หงส์เต็มวัยจะกินพืชผักได้มากถึง สี่ กิโลกรัมต่อวัน หงส์ขาวเป็นนกหนักที่สุดชนิดหนึ่งที่บินบนอากาศได้ และเป็นตัวแทนที่ใหญ่ที่สุดของอันดับห่านทั้งหมด หงส์ขาวมีจุดเด่นคือจะงอยปากสีส้ม และมีขอบสีดำเป็นพิเศษ ด้วยความยาวลำตัวมากกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ตัวผู้จะมีน้ำหนักได้มากกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม แต่โดยปกติแล้วน้ำหนักของพวกมันจะเบากว่า สอง เท่า นอกจากขนาดที่น่าประทับใจแล้ว นกเหล่านี้ยังเป็นสมาชิกที่ก้าวร้าวที่สุดในตระกูลอีกด้วย ถึงแม้ว่าคลังแสงจะมีเพียงเสียงขู่ฟ่อ แต่พลังอันดุร้ายของมันก็ไม่ควรถูกมองข้าม หงส์มีอาณาเขตที่กว้างมาก ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเป็นพิเศษเมื่อผสมพันธุ์ นกเหล่านี้ผสมพันธุ์กันตลอดชีวิต ซึ่งสามารถอยู่ได้นานกว่า ยี่สิบห้า ปี ขณะที่ตัวเมียยังคงอยู่ในรัง ตัวผู้ก็จะลาดตระเวนรอบๆแหล่งน้ำ ผู้ที่ฝ่าฝืนเข้ามาใกล้จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง และโดยปกติการโจมตีเกิดขึ้นแม้กระทั่งพวกเดียวกัน หงส์จะทำรังเฉพาะในปีที่สามหรือสี่เท่านั้น ดังนั้นลูกๆจึงมักรวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อทำให้ชีวิตง่ายขึ้น และหนุ่มสาวก็ไม่รู้ว่าพวกมันกำลังบุกรุกอาณาเขตของนกที่โตเต็มวัย หงส์มีสายตาและการได้ยินที่ยอดเยี่ยม เมื่อตรวจพบสิ่งผิดปกติ ตัวผู้จะลดระยะห่างลงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นมันจะกางปีกขึ้นเหมือนโล่ และเคลื่อนตัวเข้าหาผู้ที่หลงเข้ามาในทันที หากแผนดังกล่าวไม่ประสบผลสำเร็จ ตัวผู้ก็เปิดการโจมตีด้วยการกางปีกบินขึ้นไปในอากาศ และพยายามไล่ตามศัตรูที่ไม่สนใจมันแม้แต่น้อย เพราะปีกขนาดใหญ่ที่มีพลัง สามารถหักกระดูกที่หนาได้อย่างง่ายดาย การเผชิญหน้ากับห่านถือเป็นเรื่องปกติ และเนื่องจากขนาดที่ใหญ่โตมากจึงถูกมองว่าเป็นคู่แข่งที่สำคัญ ขณะที่เด็กๆวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด พ่อแม่ก็พยายามขับไล่แขกที่ไม่ได้รับเชิญออกไป และแม้ว่าในตอนแรกพวกมันจะทำได้ดี แต่สุดท้ายหงส์ตัวผู้ก็แสดงให้ทั้งคู่เห็นว่า ใครคือเจ้าของแหล่งน้ำนี้อย่างแท้จริง หงส์ขาวจะย้ายถิ่นฐานไปยังอเมริกาเหนือ และพวกมันยังคงสร้างปัญหามากมายให้กับนกในพื้นที่ ถึงแม้จะมีขนาดที่เล็กกว่าเล็กน้อย แต่ก็มักจะทนทุกข์ทรมานจากเพื่อนบ้านที่ก้าวร้าวมากกว่า นอกจากนี้ หงส์ขาวยังอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ซึ่งสามารถตั้งถิ่นฐานได้อย่างมั่นคง ไม่เพียงแต่หญ้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเป็ดห่านและแม้แต่เต่า หงส์ดำมีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลีย แต่บางครั้งก็ถูกเลี้ยงไว้ในสวนสาธารณะและเขตสงวน ซึ่งการเผชิญหน้ากับหงส์ขาวอาจเป็นฝันร้ายอย่างแท้จริง ผู้โจมตีจะขับไล่คู่แข่งออกไป โชคดีที่หงส์ดำมีพละกำลัง และความอดทนเพียงพอที่จะหลบหนีจากอ้อมกอดที่อันตรายถึงชีวิต นกล่าเหยื่อขนาดใหญ่ก็อาจได้รับผลกระทบ รวมทั้งนกอินทรีหางขาวตัวนี้ด้วย ซึ่งเห็นศัตรูเข้ามาหาด้วยเจตนาไม่ดี มันจึงรีบหนีจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว ความกล้าหาญของแต่ละตัวทำให้พวกมันสามารถต่อสู้กับเพื่อนบ้านที่เหนือกว่าได้ ห่านแคนาดาตัวนี้ตัดสินใจปกป้องดินแดนของมัน และแม้จะถูกโจมตีหลายครั้ง แต่มันก็ยังไม่ถอยและยังคงลอยอยู่ได้ นอกจากนี้มันยังตอบโต้อย่างดุเดือดโดยกัดเข้าไปในขนยาวของศัตรู การต่อสู้ดังกล่าวเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับห่าน เพราะมีหลายกรณีที่หงส์ทำให้คู่ต่อสู้สับสนและจมลงไปด้านล่าง นกตัวนี้จะไม่มีความปราณีใดๆ แม้ว่าห่านจะพยายามหลบหนี แต่หงส์ก็จะสำรวจพื้นที่โดยรอบ และหยุดความพยายามของคู่แข่งที่จะขึ้นสู่ผิวน้ำ ห่านพยายามสูดออกซิเจนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ศัตรูก็แข็งแกร่งเกินไป พละกำลังของนักดำน้ำก็หมดลงอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้ามันก็จะไม่สามารถขึ้นผิวน้ำได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ความไม่เกรงกลัวและไม่ยอมแพ้ ช่วยให้ห่านตัวเล็กกลับมาได้เปรียบ และในที่สุดหงส์ก็ยอมถอยกลับไป หงส์ขาวจะอพยพย้ายถิ่นเป็นประจำทุกปี เพื่อไปยังเขตอบอุ่นในช่วงฤดูหนาว นกเหล่านี้จะไม่กังวลเกี่ยวกับสภาพอากาศ และในกรณีฉุกเฉิน พวกมันก็สามารถอยู่ได้แม้ช่วงฤดูหนาวในสภาพอากาศหนาวเย็น พวกมันต้องการเพียงน้ำที่ไม่แช่แข็งพร้อมแหล่งอาหารเท่านั้น หงส์ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติมากนัก แน่นอนว่าตัวอ่อนอาจตกเป็นเหยื่อของนกล่าเหยื่อขนาดใหญ่ แต่นกที่โตเต็มวัยมีขนาดใหญ่เกินไป และผู้ล่าบนบกก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ได้มากนัก แม้ว่าจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวก็ตาม การล่าหงส์เป็นสิ่งต้องห้ามมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แต่เนื่องจากการลักลอบล่าสัตว์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ก็นำไปสู่การหายตัวไปจากหลายภูมิภาค ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประชากรของหงส์เพิ่มขึ้นเป็น หกแสน ตัว มาตรการอนุรักษ์และการให้อาหาร ช่วยให้หงส์ฟื้นฟูประชากรกลับมาได้ อัตราการเจริญพันธุ์สูง การมีอายุยืนยาว ศัตรูธรรมชาติขั้นต่ำ และการปกป้องที่เชื่อถือได้ของพ่อแม่ ทำให้สิ่งมีชีวิตที่สวยงามเหล่านี้ รู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของแหล่งน้ำที่แท้จริง และวันนี้อนาคตของพวกมันก็ไม่ตกอยู่ในอันตราย ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ